สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master Serve SEA ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกิจกรรมไททันนะครับ ซึ่งที่จริงมันก็ผ่านมาหลายวันนั่นแหละ และทีนี้ผมก็ไม่มีเวลามาทำให้ดูว่ากิจกรรมตัวเนี้ยมันต้องทำกันยังไงกันบ้าง หลายท่านก็พอรู้พอเข้าใจกันแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูมาสรุปดูว่าบางจุดเราอาจจะพลาดไปหรือว่าหลุดไปนะครับผมควรจะทำให้ครบนะครับ บอกเลยมันมีประโยชน์ดีมากๆ ได้เพชรได้อะไรด้วยนะครับ ทีนี้เข้าตรงไหนผมจะมาที่เดียวเลยนะครับ เข้าด้านขวาล่างนะครับ นี่เลยสีแดงๆเนี่ยที่เป็นรูปเนี่ยไททันเนี่ยนะเนี่ยเข้ามาตรงนี้ครับผมเรามาดูกิจกรรมอันแรกก่อนนะครับ การล็อกอินนะครับ อันนี้เข้ามาในตัวเกมก็จะล็อกอินให้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ของมาโหนี่ผ่านมา เจ็ดแปด วันแล้วนะครับ <laughs> อันเนี้ยดีนี่นี่นี่สุ่มนี่ตัวนี้นะครับผมสุ่มฟรีสิบครั้งนะครับ นี่สุ่มสิบครั้งตัวนี้ต้องล็อกอินทุกวันนะครับ อย่าลืมนะ แล้วก็ได้เพชรด้วยนะได้อุปกรณ์ได้อะไหล่นะครับ ตัวนี้ ต่อมาครับผมกิจกรรมตัวนี้ซึ่งจะเปิดให้วันที่สามนะครับผมสามเดือนหน้านะครับสามเดือนสิบนะครับ เดี๋ยวเราก็รู้กันว่าจะเป็นแบบไหนนะ อันนี้ยังยังผมก็ยังไม่รู้ ผมยังไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> อ่าต่อมาดูที่แผนฝึกซ้อมหน่วยสำรวจ มันจะเป็นช่วงนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นการเก็บแรงนะครับผมก็จะให้กิจกรรมเรามาทำก็คือเพื่อนๆก็ลงการแข่งขันแบบจัดอันดับนี่แหละนะครับผมกี่ครั้งเขาก็จะกำหนดให้นะครับ ให้ทำให้ครบนะครับผมลงกี่ครั้งบรรลุเป็นแรงอะไรนะครับผมแล้วก็มีแต้มลดด้วยนะให้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย แต้มเนี่ยทั้งหมดสามคันด้วยกันอย่างนี้นะครับมันจะมีทำให้เรื่อยๆนะแล้วก็อีกอันนึงเป็นเช็คอินรายวันอย่างเงี้ยครบสามวันนะครับถ้าครบกิจกรรมเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราทำครบสี่อันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้ตรงนี้อีกนี่ตั๋วสุ่มฟรีอีกสิบชิ้นนี่โอ้ถือว่าคุ้มนะไม่ได้เลยพลาดไม่ได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำเข้ามาทำด้วยนะเดี๋ยวจะเสียใจมาช่วงที่สองนะครับช่วงที่สองก็จะเหมือนกันนะครับผมเก็บแรงนะแล้วก็เก็บรถให้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย แต้มหกคันนะครับอันนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วสุดหกคันนะครับแล้วก็เล่นกับเพื่อนนะครับเจ็ดเกมเนี่ยเล่นตั้งเจ็ดเกมก่อนสุดท้ายมันเจ็ดเกมมันมาที่สามมั่งไล่มาเปล่าเนี่ยผมก็จำไม่ได้ละเสร็จแล้วก็ใช้โกนะครับใช้เงินนะครับใช้เงินโกเนี่ยอันนี้ก็ไปแต่งรถเล่นนะครับหรือว่าทำลายก็ได้ให้ใช้เงินโกเนี่ยถ้าครบเรียบร้อยแล้วก็จะได้ตั๋วมาอีกนะโอ้ยคุ้มค่าจริงๆ ช่วงที่สามยังไม่มาเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวจะมาวันที่หกนะครับผมวันที่หกนี่ก็รอไปก่อน อ่าย้อนกลับมาก่อนครับ ต่อมาเราจะมาดูตรงนี้ อ่าบัตรผ่าน นี่ครับผม ตรงนี้เป็นอ่าเราจะเติมนะครับเติมก็ได้ถ้าเติมปุ๊บเพื่อนๆได้นี่เลยนี่นี่ นี่เลยครับผมไททันเล็กนี่ไททันจู่โจมไททันตัวเล็กนะครับ collab ฝาพิภพไททัน นี่น่ารักด้วย น่ารักแบบน่ากลัว <laughs> คือเราจะได้ตรงนี้ครับผมได้เพชรข้างล่างนี่นะแล้วก็จะมีเป็นบัตรสุ่มตัวนี้เอาไปสุ่มพวกอ่า ตัว เอเลนอย่างเงี้ยครับตัวละครนะครับแล้วก็เป็นพวก skin ของรถ ตัวนี้ได้เดี๋ยวจะไปดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็นี่ได้อะไหล่ด้วยนะครับเนี่ยก็ราคาร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบใช่ไหมประมาณเนาะอืมร้อยห้าสิบกว่า หมายถึงว่าในในในตัวเกมเลยนะครับอ่า เนี่ยก็จะมี quest ให้ครับผมเป็นรายวันว่าทำอะไรบ้างขับไปกี่กิโลมี drift บ้างมี เล่นแมตช์กี่ครั้งนะครับ login กี่วันมันก็จะมีบอกอยู่ อ่าต่อมาครับผม วงล้อ ไหนไปดูซินี่วงล้อ วงล้อตัวนี้ก็จะเป็นสุ่ม นี่ครับผมตอนนี้ผมมีสิบสี่อันอ่าเดี๋ยวสุ่มให้ดูเลย วงล้อสุ่มจะได้ตัวหรือเปล่าเนี่ย อ่าสุ่มหกครั้งเลยปึ๊ก ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้อะไรเนี่ย กุญแจมาสิบ ทำไมไม่เป็นกุญแจสีแดงอ่ะอยากได้สีแดงอ่ะสีนี้ไม่ <laughs> ได้เหรียญรถนะครับเป็นแบบเอาไปสะสมนะครับ เอาไปแลก skin รถได้หรือว่าชุดแต่งรถก็มีนะครับแล้วก็เป็นอะไร ได้เพชรด้วย อืม เอ้าเมื่อกี้สุ่มหกแล้วให้เป็นสิบสองเลยเหรอ เอาเหรอ งั้นก็สุ่มทีละสองก็ได้อะ สุ่มหนึ่งครั้งใช่สองอ๋อเหรอ เป็นงี้ไป แน่หมด <laughs> โอเคครับไม่ได้ได้นี่ก็ยังดีนะไม่ได้เออโอเคไม่เป็นไรครับผมอันนี้ก็เป็นวงล้อนะครับ ต่อมาครับผมด้านบนนี้นี่ไงที่ผมบอกว่าใช้ตั๋วนี่ซึ่งเราต้องทำการซื้อตั๋วเพื่อที่จะมาเปิดนะครับอันนี้ต้องไปที่ร้านเติมเงินเลยครับผมตรงนี้เลย
ร้านบริการเติมเกมมือถือ Z Gold TH สำหรับสายเกมเมอร์มีบริการเติมเกมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Arena Breakout โดยเฉพาะเกม Racing Master ราคาถูกกว่าซื้อในเกม ใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และ คิว อาร์ Code เติมรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีพี่ๆแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากคุ้มอยากชัวร์ต้อง Z Gold TH เท่านั้น กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วไปสนุกด้วยกันในเกม Racing Master
หรือว่าจะซื้อสดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ มีให้อยู่เหมือนกันนะครับผม หกร้อย เพชรนะครับผม สิบ ชิ้นนะครับ ก็จะมีราคาบอกอยู่ ใครอยากสุ่มก็เชิญได้เลยครับ ไหนถึงไหนละ ตรงนี้ใช่ไหม กาชาเอาตรงนี้ที่เดียวกัน ต่อมาครับ ตรงนี้แหละที่เราต้องมาทำทุกวันนะครับ แล้วก็มันมีวิธีที่จะได้เหรียญให้เยอะนะ ได้อ่าแต้มนะครับผมอ่าเขาเรียกว่าแต้ม active นะครับ หรือเหรียญเนี่ยมันเป็นรูปเหรียญเอ่ออาวุธเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยของมันเป็นเขาเรียกว่าอ่ารับวัสดุกองทัพนะครับ ซึ่งนี่ผมรับไปเยอะละ มันมีเพชรเนี่ย ถ้าถ้าเราได้แต้มตรงนี้มานะครับ หรือว่าได้แต้มตู้เซฟเนี่ยมาเนี่ย มันจะเอามาแลกได้นะครับ แลกเป็นนี่เลยเพชรนี่ได้หมดแลกหมดแล้ว เพชรมีตั๋วด้วยนะ แล้วก็มีอะไหล่นะครับผม มันจะมีกติกาแต้มอยู่ข้างบนนี้นะครับ เข้าไปดูด้วย คือมันจะมีแต้มเนี่ย เมื่อเข้าสู่เอ่อเมื่อเข้าสู่หน้าร่วมครั้งแรกของแต่ละวันนะครับ จะได้รับแต้มกองทัพก็คือแต้มตรงเนี้ยนะครับ ได้รับมา โดยจะมีแต้มสองอย่างนะครับ เป็นแต้ม Active นะครับ แล้วก็แต้มตู้เซฟนะ แต้ม Active ก็คือแต้มที่เราไปแข่งอ่ะ เราชนะมาหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม แล้วก็จะได้ตัวนี้มา ส่วนแต้มตู้เซฟเนี่ยเขาเรียกแบบนี้ครับ แต้มที่เสีย แต้มที่เสียไป gameplay ท้าดวลทหารใหม่นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกหักเก็บเข้าตู้เซฟอัตโนมัติ แต้มในตู้เซฟสามารถใช้แลกรับรางวัลในวัสดุของกองทัพได้นะครับ ก็คือตรงเนี้ย นี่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 พวกเนี้ยวัสดุกองทัพนะครับ นี่ไง อย่างเช่นอ่าผมเอาตัวนี้ ใช่ไหม ผมก็กดสูงสุดได้ สี่พัน อย่างเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเท่านี้เท่าไหร่ สองพันเก้า โอเค กดอย่างเงี้ยแลกมานะครับ ตรงนี้ด้านด้านล่างนี้มันจะบอกอยู่นะครับ ถ้าเราแลกถึงจำนวนจำกัดเนี่ย มันจะปลดล็อกให้ มันจะปลดล็อกทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างให้นะครับ อันนี้ผมเหลือเหลือนี่ ผมต้องการอีก สี่พัน เพื่อปลดล็อกนะครับนะครับ ตอนนี้มันต้องการปลดล็อกที่ หนึ่งแสน อ้าวโอเค ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ถ้าปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันจะไปอยู่ข้างบนนี้ แบบนี้นะครับ เขาบอกว่าหีบเลือกรถตำนาน เมื่อเปิดหีบสามารถเลือกรถเลเจนด์ที่กำหนดได้หนึ่งคัน มีคันไหนบ้างอ่ะ เอ๊ะ <laughs> ทำไมมีแค่นี้ แล้วคันไหนดีเนี่ย ดีสุดก็คงเป็นคันนี้แหละมั้งครับผม เนี่ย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 คันอื่นไม่ไม่ไม่ work ละ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆจะแลกก็กดแลกนะครับ อย่างเนี้ยแลกรับนี่ครับผมแลกมาละ อ่าทีนี้ผมมาเลือกรถ ผมเอาเป็นตัวนี้ละกันมินิคูเปอร์นะครับ ยืนยัน อ่าโอเคผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมรถ ก็ไปอัพผมมีรถอยู่แล้วตอนนี้ แล้วก็บางคนอยากได้เสื้อได้ชุดก็สามารถแลกได้นะครับผมนี่เป็นชุดเลยแบบนี้ นี่ นี่ตัวผู้ชายนะครับเสื้ออย่าลืมนะมันมีสองแบบมีตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิง นะดูดีๆดูดีๆ ของผมแลกของตัวผู้หญิงไปละ นี่มีคาสะนี่ตัวผู้หญิงแบบนี้ นี่นี่นี่แบบนี้ อ่า มีตัวผู้ชายตัวผู้หญิงนะอย่าลืมนะครับ แล้วก็ด้านขวาครับผม ด้านขวาตรงนี้เป็นอะไหล่ นะครับคือการแปลงอะไหล่นะเพื่อนๆ อ่ามันมีสองแบบ คุณจะแปลงจากสีฟ้าไปเป็นสีส้มได้นะครับสามารถเลือกได้กดสูงสุดเลยนะครับก็คือมันแปลงได้ขีดจำกัดที่ห้าร้อยนะครับ แต่ละวันมันจะเปลี่ยนไปนะเห็นไหมมันบอกว่าวันถัดไปจะเปลี่ยนเป็นอะไรอ่าเป็นโชคนะครับ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันมันบอกว่า refresh อยู่ทีนี้ เราสามารถเลือกไปที่ขั้นสูงได้ นี่ไงขั้นสูงก็จะเป็นแลกจากสีส้มไปเป็นสีแดงซึ่ง จำกัดอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมหนึ่งร้อย เต็มที่แล้วหนึ่งร้อยนะครับ อ่านี่คือการแลกอะไหล่กดกลับมาเนี่ยครับน่า เลือกแลกได้นะเราต้องไปเช็คดูดีๆนะครับว่าอะไหล่ชิ้นไหนของเราขาดแล้วก็อะไหล่พวกเนี้ยพอไหมนะ เนี่ยก็จะบอกมีแล้วหน่วยสิบร้อยพันหมื่นสามหมื่นอย่างเนี้ย จะแลกไหมนะใช้ สองพัน จะได้นี้มาห้าร้อยชิ้น อย่างเนี้ยครับ แล้วก็นี่ มีอยู่ที่ ห้าพัน ชิ้นแล้วจะแลกไหม ใช้ สองพัน อย่างเนี้ย ก็น่าสนสมมุติว่าผมจะแลกเลยอ่ะผมเอานี้ แลกสูงสุดใช้ สามพัน แลก คุณจะนี้ไหมยืนยันจึ๊ก นี่คุณได้มาละห้าร้อยชิ้นนะครับต่อมานะครับคุณจะแลกเป็นสีแดง มันต้องใช้ สองพัน อ่าแลกมาได้แค่ห้าร้อยเอง อันนี้ใช้ตั้ง สองพัน เอาไหมอาจจะเอาสมมุติเอากดแลกเนี่ยยืนยัน ปึ๊บโอเคได้มาแล้วหนึ่งร้อยโอเคครับเราก็จะได้อะไหล่มาละนะครับทีนี้ก็ถามมันคุ้มไหมมันมันก็โอเคอ่ะคุ้มอยู่นะ เดี๋ยววันถัดมามันก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างอื่นให้นะครับเพื่อนๆก็มาดูว่ามันแลกได้สูงสุดกี่ชิ้นแล้วก็มันมันเต็มหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆแลกไปครบแล้วมันก็จะไม่ได้นะครับมันจะแลกไม่ได้ละนะถ้ามันเต็มแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงแต้ม Active ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ แต้มให้มันเยอะๆทำยังไงดี เราอยากได้แต้ม Active เยอะๆนะครับ ก็คือเราต้องไปทำการแข่งขัน การแข่งขันตรงเนี้ยเอ่อมันจะต้องมีวิธีเขาเรียกว่ามีวิธีที่อยากจะได้มันมานะครับอ่าผมขอแนะนำนะให้เพื่อนๆเลือกรถที่เอ่อแต้มถ้วยไม่เยอะนะครับผม เราจะเน้นที่ชนะนะครับ เน้นที่ชนะ การเดิมพันอาจจะไม่หนักนะครับผม มันจะมีค่าเดิมพันอยู่ เป็นค่าเดิมพันแบบคูณนะครับผม เป็นการคูณตัวเลขทวีคูณ เหมือนกับว่าถ้าคู่แข่งเราเดิมพันด้วยเนี่ย มันตัวเลขการคูณก็จะสูงขึ้นนะครับ จะมีคูณเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดศูนย์ สองจุดสอง นะครับ ก็คูณทวีคูณไปเรื่อยๆ แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ละการคูณก็จะมีการเดิมพันกันนะครับ ซึ่งถ้าเราชนะมันก็ได้เยอะใช่ไหม ถ้าเราแพ้นะสิ แพ้เราก็เสีย อ่า ทีนี้เราก็อยากจะชนะมากกว่า ผมมีวิธีให้ชนะอยู่ราวๆ อาจจะเป็น แปดสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ ไม่แน่นอนชัดเจนนะครับผม ตรงนี้อาจจะ แปดสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เพื่อนๆขับรถด้วยนะครับ แล้วก็การเจอคู่แข่งด้วย อ่ะ ทีนี้อันดับแรกที่ผมบอกเลือกรถที่แต้มถ้วยไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเราจะได้ไปเจอบอท ยิ่งเจอบอทยิ่งดีครับ อ่า <laughs> เราต้องการชนะเราไม่ต้องการที่จะแพ้นะครับผม นะ ต่อมาผมแนะนำให้มาเล่นเป็นแบบคู่ ดูโอ เล่นแบบคู่นะครับผม ซึ่งเป็นแมตช์อันดับแบบคู่เนี่ย มันคุ้ม คุ้มกว่านะครับผม กดคนเดียวก็ได้หรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้ พอมาแบบคู่ปุ๊บเนี่ยนะ เวลาที่เรากดกำลังเข้าหน้าเกมอยู่กำลังโหลดเกมอยู่ที่มันจะมีรายชื่อขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ด้านขวาบน เสร็จแล้วให้มาดูตรงที่ตรงนี้ครับผม อ่า เห็นไหมว่ามันจะบอกว่าคู่แข่งของเราเนี่ยนะ ได้อันดับแรงค์นะครับ สูงไหม เขาจะโชว์บอก เราจะรู้ว่าเฮ้ย เขาเล่นผ่านมา แรงค์ที่ผ่านมาเขาเล่นได้เยอะไหม เพื่อเป็นการตัดสินใจให้เรา ถ้าเกิดเราเห็นว่าเฮ้ย เขาแรงค์ไม่เยอะอย่างเนี้ย เราก็ว่าเราคิดไว้แล้วว่า เออ สู้ได้แน่นอน ไหวแน่นอน อย่างเนี้ยครับ อ่า เราก็ค่อยกดเดิมพัน อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะที่ ที่ของผมใช้นะ คนอื่นอาจจะมีแบบอื่นก็ได้ อันนี้ที่ผมใช้ ถ้าบางครั้งเราเจอคนที่แบบว่าแรงสูงเกิน เราไม่มั่นใจนะครับ เราก็ไม่ต้องกดเดิมพันนะครับ เราก็ยกเลิกซะในตานั้น เราก็ไม่เสียหายอะไรแต่บางทีมาแบบเป็นบอทไงเราไม่รู้ไง เพื่อความชัวร์เราก็กดยกเลิกไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดบางคนอยากจะแบบว่ากดสุ่มเลยใส่เลยได้เลยครับผม เออได้หมดเจอใครหน้าไหนฉันกดหมดนะ ก็ได้ครับ ถ้าคนที่เก่งๆมั่นใจฝีมือตัวเองก็กดเลยครับ แต่นี่ผมแนะนำให้แบบครอบคลุมแล้วกันเนาะผมพูดครอบคลุมให้หลายๆท่านหลายๆคนเพื่อจะได้เหรียญตัวนี้ได้เยอะๆอย่างเงี้ยอ่าได้แบบแปด ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผม ระดับแรกมันก็จะเดิมพันปกติ ระดับที่สองก็คือจะคูณเข้าไปอีกเท่าตัวนะครับ แล้วก็ผลตอบกลับมาก็คือถ้าเราชนะมันก็จะได้มาเท่าตัวเท่ากับที่เราเดิมพันไป เป็นทริคและกันเล็กๆน้อยๆให้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะได้แต้มเยอะอยากจะชนะหน่อยนะครับ เน้นเน้นเจอบอทนะไม่เน้นเจอคน <laughs> เอาแบบนี้แล้วกันนะ ผมผมก็เน้นเน้นเจอบอทมากกว่า ก็เจอคนอยู่นะครับ ก็เจอคนอยู่ไม่ใช่ไม่เจอนะ แล้วก็เผื่อแต้มแรงด้วยบางที ตั้งแต่พันสองเนี่ยพันสองขึ้นไปนะครับถึงพันเจ็ดพันแปดอย่างเนี้ยครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้แล้วกันก็ก็จะไม่เอาเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปเยอะปุ๊บอาจจะเจอคนเก่งๆนะทีนี้มันเวลาท้าดวลท้าดวลปุ๊บค่าเราจะแพ้ไงแพ้บ่อยเกินเดี๋ยวมันจะหงุดหงิด ใช่ไหมเดี๋ยวหัวร้อนพอดีเออไม่ได้แต้มพอดี เราก็เน้นแบบชิวๆสบายๆหน่อยอย่างเนี้ยครับผมนะนี่ก็เป็น ทริคการนี้ อย่าลืมนะว่าบางคนมาแบบดูเหมือนกับแรงน้อยอย่างเนี้ยที่จริงคนเก่งอ่ะเขากลับมาเล่น ไอ ดี รองอ่ะเนี่ยครับ อันนี้ก็งานเข้าเลยนะ <laughs> เราไม่รู้ไงใช่ไหมเออเราไม่รู้ว่าเขา อาจจะเก่งก็ได้อย่างเนี้ยบางทีเจอโป๊แตกก็เอองานเข้าหน่อยก็ยอมรับสภาพไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงดูลายรถ กดเดิมพันครั้งแรกปุ๊บมันจะมีรถขึ้นมาใช่ไหมลายรถเออดูลายรถก่อนอู้ รถคันนี้แต่งลายจัด ไม่เดิมพันดีกว่านะน่าจะเก่งอย่างนี้เออยิ่งเป็นลายเฉพาะของตัวบุคคลปุ๊บนี่ เว้นไว้ก่อนอย่างนี้ครับผมอ่าบางแต่ก็มีพวกแอบเนียนนะเอารถธรรมดามาเออดูเหมือนเอ้ยรถธรรมดากิ๊กก๊อก กดเดิมพันเต็มที่เลยครับโอ้โหที่ไหนได้ครับโอ้โหห้าเม็ดอย่างเนี้ย งานงอก <laughs> เจอมาแล้วนะส่วนใหญ่ถ้ามาเป็นดูโอ ไม่ค่อยจะเจอเป็นแบบยกทีมเซตทีมเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นแบบสี่เลยคือเขาจะเล่นแบบอ่าปั๊มแรงไปด้วยก็เดิมพันไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะจะได้ไม่เสียเวลาเขาจะเอาแบบรวดเร็วเลยนะครับผมต้องมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเจอทีมแกร่งๆแล้วก็เออเขาก็หวังชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะก็ดวลกันไปก็เล่นกันไปแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ อันนี้ผมผมแนะแนวทางให้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะได้เหรียญเยอะหน่อยนะครับผมแต้ม Active นะแต้มเหรียญ Active ผมเรียกเป็นเหรียญแล้วกันนะผมผมมองเห็นเหมือนเป็นเหรียญ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ZOUL Channel ของเราครับผม ใครที่สนใจเติมเกม Racing Master นะครับที่นี่เลยครับผม Z Gold TH มีลิงก์ด้านล่างนะครับกดไปเลยนะครับมีพี่ๆแอดมินคอยดูแลนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ